ต่อจากเลโก้แลนด์นะครับเราก็จะมาชมกันที่ร้าน Nintendo นะครับร้านนี้จะอยู่ใน เค อีเลฟเว่น นะครับห้างที่อยู่ในเลโก้แลนด์นั่นแหละมันเป็นทางเชื่อมกันนะครับคลิปนี้ภาพอาจจะสั่นนิดนึงนะครับเชิญไปรับชมได้เลยครับ
ร้าน Nintendo ครับ ร้าน Nintendo โดยเฉพาะเลยพี่ <laughs> โอ้
ตัวนะ
โปเกมอน
ในเวอร์ชันที่พี่หนุ่ยหน้ามึน
นี่พี่พี่หนุ่ย
อันนี้พี่หนุ่ยตอนนอนอันนี้พี่หนุ่ยตอนตื่น
โอ้ ตุ๊กตาโทส เครื่อง เครื่องราคาเท่าไทยเลยพี่ พันห้าประมาณเกือบหกพัน พักมิน พิกมิน โอ้เคอร์บี้ เคอร์บี้เต็มเลย ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งพี่เจน
นะ
เซลล์เนี่ยซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง buy one get one
ตัวเนี้ยน่ารัก หน้ามันมึนอยู่
เกมขายแพงนะพี่พิกมิน
มันเรืองแสงได้ด้วยอ่ะ
เท่าไหร่หกสิบแปดเหรียญ
แต่มันเป็นโหลแบบนี้ ได้อยู่นะ
ที่ไทยเรามีแค่ที่สยามที่มัน
มีป่ะที่ไทย
มีพี่ที่ไทยมี นี่ก็พิกมินเหมือนกัน นี่
เป็นกระเป๋าอันใหญ่ได้ ใช่ไหมเก็บอันเล็กได้ด้วย
อันนี้ สีจุดฉาดหน่อยปลาตูน ส่วนใหญ่ Nintendo มันจะขายพวกของ gift shop เยอะกว่าพวก PlayStation นะพี่
ขายไม่ง่ายกว่า
นี่ เต็มไปหมดเลยนะ
อันนี้ไม้น่าจะโดน
อันนี้ถ้าพี่มีเครื่องเกมพี่สามารถเอาตูดมันไปสแกนได้ได้ของ ฝั่งตรงข้ามเป็นเคอร์บี้ทั้งแถวเลย น่ารักมากอะตัวเนี้ย นี่ หมดปัญหาเรื่องเลือกสีจอยไม่ถูกเลย
ก็ซื้อมันทุกสีไปเลย
<laughs>